อ่าต้องบอกก่อนว่าพระหลวงพ่อปานเนี่ยพิมพ์นี้มันจะมีอุขึ้นกับอุลง พิมพ์ที่ท่านเห็นเนี่ยเขาเรียกพิมพ์อุลงนะครับมันเป็นเขาเรียกว่าพิมพ์ครุฑกลางนะครับพระหลวงพ่อปานเนี่ยต้องบอกก่อนว่าอ่า พระหลวงพ่อปานเป็นพระที่มีเก๊โบราณแล้วก็มีเก๊ดีด้วยนะครับแต่พระที่แท้ก็แท้ดูง่ายแต่พระพ่อปานเนี่ยมันมีแบบแท้ดูยากนะ เออมันมีแบบแท้แต่ดูยากพระพ่อปานนะถ้าเกิดว่ามีการใช้หรือว่ามีการแปลสภาพปุ๊บเมื่อไหร่เนี่ยนะครับอาจจะเริ่มดูยากแล้วนะครับอ่า พระพระหลวงพ่อปานเนี่ยจะมีดูการดูยากอยู่สองแบบ แบบที่หนึ่งคือมีการใช้ใช้มาเยอะใช้มาเยอะจนสภาพเปลี่ยน อ่าก็จะก็จะมีการดูยากนิดหน่อยนะครับแบบที่สองคือสวยมากสวยจัดไปเลย นะครับสวยจัดไปเลยถ้าสวยจัดปุ๊บนี่ก็ดูยากอีกนะครับถ้าเกิดคนไม่แม่นพิมพ์คนไม่เป็นพิมพ์อย่างเงี้ยก็จะดูยากเข้าไปอีกนะครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาเราดูพระหลวงพ่อปานเนี่ยสิ่งแรกเลยเราจำพิมพ์ให้แม่นจำพิมพ์จำขนาดองค์พระหรือถ้าเป็นไปได้นะถ้ามีงบประมาณเนี่ยหรือ